ขอบ้านครอปอบเราเป็น้นลอบมแต่ป้มันออกมาหามูมันนะเดียน้นตออกมาหามูมันแลไปบโบท่านนั่นะหารลโกะขอ กูเนเนี่ยวันดี้ที่หยขาดหลายอยู่ที่บอกบอกบอกขัดเนาะเห็นแม่ป้ายุ่นก้อนหนาไหมก็บระมาณี้ก้อนว่ะโอ้ยจังนึ่อามฮ่าลาวายไลตัวนี้ โอ้ห <Ooh. S 1> mm ูยมาพี่เอาเขาโคนี่ดูอันนี้ครับต้นเหียดีๆม่ดีมันขัดเดีวดพ่มาบ่ได้นี่บัดนี่แม่เอาเมยลงเลลงมยแม่มันบ่เข้าอ่ะครับ ไปองทั้งเนาะอาดีเไหไป่นะพือนเนาะ้ำไปเปร้อยเทั้งขี้ายาวทั้งขีนเะพื้นดนหตึกเอามันหมด